เส้นทางบนภูเขาทางลาดชันเต็มไปด้วยก้อนหินและต้นไม้ใหญ่ หลวงตาเดินนำหน้ามือถือไม้เท้า เณรน้อยเดินตามหลังหอบเหนื่อย เณรน้อยหอบ หลวงตาครับทำไมทางขึ้นเขาถึงเหนื่อยอย่างนี้ หลวงตาหัวเราะเบาๆ เพราะมันสูงขึ้นไงเณร ยิ่งสูงทางยิ่งลำบาก เณรน้อย แล้วทำไมเราต้องขึ้นไปขอรับ อยู่ข้างล่างก็สบายกว่า หลวงตา หากเณรอยากเห็นแสงแรกของอรุณต้องขึ้นไปสูงพอที่จะพ้นม่านหมอก เณรน้อยพยักหน้าฮึดเดินต่อไป ลานหินบนยอดเขาแสงจันทร์ส่องกระทบผิวน้ำในลำธารเบื้องล่าง เณรน้อยนั่งกอดเข่ามองดวงดาวหลวงตานั่งสมาธิ เณรน้อย หลวงตาครับดวงดาวเหล่านี้มีอยู่เสมอหรือขอรับ หลวงตา ใช่เณร แม้กลางวันเราจะมองไม่เห็นแต่มันก็ยังคงอยู่ เณรน้อย เหมือนธรรมะใช่ไหมครับ หลวงตาหัวเราะเบาๆพยักหน้า หลวงตาถูกแล้ว คนที่ไม่เห็นไม่ใช่เพราะธรรมะไม่มี แต่เพราะใจยังไม่สงบพอจะมองเห็นมัน